เอ้มาันเข้าได้ตแบบูนละประเดทไทยเขีสิเข้าเดือนอะไรเด็ดผมมีงบประมาณนะมาน,น,นะกินเข้าไกลล่เดี๋ยวมันสิบเห็นครัแบสบรงตำ้งคือเก้าม,มีอาหารเป็นใหม่องญแจโยนของเขา่าแล้วเข่า Còn, Còn đây là chút Còn, Còn đây cái chút cái Bộ trên là chút ngang Ta có năm, 5 Hãy subscribe cho จับราบางกอนะโดนบริกินแต่ยังแซ่บกันน้ำจิดแ้ว

จะมาไปเป็นตลาดมั้งน้งไม่ได้หรือวะอาจจะมีเวลาน,ลลนลาล้าครับเาากเ็นงาน10ช่อง1โมงเป็นงานกลางคืนมันมีเวลา ตาเช่าเนี่ยเรายังนอนขอบตาดำ